ค่ะวิกกี้วิริยาภาจากเครื่องสำอาง MTI เป็น make-up artist ประจำนิตยสารแพรวในคอลัมน์ Chic on Budget ค่ะสไตล์ในการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Smokey eye แบบกราฟิก ที่มีความเฉี่ยวตรงบริเวณหางตาที่ลากไปจนถึงโหนกคิ้วนะคะ จะทำให้สาวๆเนี่ยดูเซ็กซี่น่าค้นหามากขึ้น โดยการใช้โทนสีเป็นโทนสีเทาดำ metallic ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ โดยการใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ระบายให้ทั่วเปลือกตา เสร็จแล้วนะคะก็ใช้ดินสอนะคะ เขียนขอบตาตั้งโครงขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็ใช้นะคะพู่กันอันเล็กนะคะ แตะไปที่อายแชโดว์สีดำนะคะ เริ่มตั้งแต่บริเวณหางตานะคะ ลากขึ้นมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ตามด้วยอายแชโดว์สีบรอนซ์เงินนะคะ แตะตรงบริเวณโหนกคิ้วนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณ กลางเปลือกตาจนถึงตรงบริเวณหัวตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ เพิ่มความคมนะคะ โดยการกรีดอายไลเนอร์นะคะ ตรงบริเวณเปลือกตาลากจากหัวตาไล่เข้ามาจนถึงหางตา เสร็จแล้วก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่า แล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ เขียนตรงบริเวณด้านใน inliner เปลือกตาบนค่ะ คิ้วนะคะก็ใช้ eyebrow mascara นะคะ สีน้ำตาลทอง เสร็จแล้วก็ตามด้วยอายแชโดว์สีทองทาทับ1รอบ แก้มนะคะ เราเพิ่มโครงหน้าให้นางแบบดูชัดขึ้นโดยการใช้แป้ง shading นะคะไล่ตรงบริเวณใต้กระดูกโหนกแก้มจะทำให้ โครงของนางแบบเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นค่ะ ส่วนปากนะคะก็จะเลือกใช้โทนสีนูดนั่นเองนะคะ จะทำให้ นางแบบในลุคนี้ดูเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เติมกลอสตรงบริเวณกลางริมฝีปากนะคะทำให้ปากดูชุ่มชื้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมตรินดินครับ hairstylist ประจำคอลัมน์ Chic on Budget ครับวันนี้แฟชั่นเสื้อนี้ส่วนมากเสื้อผ้าจะเป็นยีนนะฮะ สไตลิสต์เขาต้องการลดความเป็นยีนยีนก็คือพัง อยากให้มีความเป็น glam ขึ้นมาบ้างนิดหนึ่ง ในทรงผม เราก็จะทำเป็นลอนแห้งยาวลอนแห้งยาวด้านขวา อีกด้านหนึ่งเราจะเก็บเป็นสไตล์พังด้วยการอาจจะเป็น เก็บเรียบหรือถักเปียเป็นร่องๆ นี่คือการใส่ความเป็นพังเข้าไป ด้านนี้เป็นพังด้านนี้จะเป็นด้าน glam นิดนึงนะฮะมาดูขั้นตอนการทำผมเลยนะครับ เราก็เริ่มจากการถักเปีย ใส่ความเป็นพังเข้าไปด้านซ้าย และนี่คือการเก็บผมด้านข้างเพื่อใส่ความเป็นพังด้วยการถักเปียนะฮะขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะ มาม้วนผมเพื่อจะทำลอนแห้งด้านขวาเพื่อเพิ่มความเป็นแกลมให้กับแบบผมวันนี้นะครับผม เมื่อใส่ผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วก็เริ่มช่อแรกด้วยการม้วนผมช่อแรกด้านหน้า ต่อไปก็เป็นช่อที่2ช่อ3ช่อ4ก็จะม้วนเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะฮะ นี่คือม้วนผมช่อสุดท้ายนะฮะม้วนเสร็จปุ๊บเราก็ใส่สเปรย์ เบาๆแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่อยมาแกะผมนะฮะ